อย่าเบื่อกันก่อนก็แล้วกันครับเพื่อนๆ ผม ช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ตลอด เวลาที่พอจะได้มีโอกาสได้มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้ชีวิตอยู่บนรถจะเป็นหลักครับเพื่อนๆ มันเป็นธรรมดา ของอาชีพผมนะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่ มันเป็นคำถามของเพื่อนๆใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี่แหละ เมื่อประมาณสองวันเนาะ สองสามวันที่ผ่านมาผมได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับนาข้าวผมที่พูดเรื่องของการคุม อะไรอะคุมเลนเนาะคุมเลนต้นข้าว หลังจากคุมเลน รอบนี้ผมก็ได้คุมเลน อย่างเดียวโดยใช้ตัวแพทิละคอครับ คุมเลน ทีนี้มันมีหญ้าส่วนหนึ่งที่มันเกิด การสังเคราะห์ตัวเองก่อนที่เราจะไปพ่นยาคุมอ่ะเพื่อนๆมันเลยทำให้ประสิทธิภาพของการทำงาน ของยาคุมมันไม่ครอบคลุมถึง ปัญหาตรงนี้เนาะ ผมก็เลย ต้อง นะต้องมีความจำเป็นที่ต้องฉีดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัยก่อนเราเคย ใช้วิธีการฉีดควบคู่ไปก็การฉีดเก็บเลยเพื่อน เพื่อนๆครับ ผมจะบอกอะไรเพื่อนๆไว้อย่างหนึ่งนะ โดยปกติแล้วเนี่ยผม บอกเพื่อนๆเสมอครับเวลาผมทำคอนเทนต์วิดีโอหรือเวลาผมจะเอาเรื่องราวต่างๆมา พูดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปแบบเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วมันจะสะท้อนมาจาก การสังเคราะห์ แล้วก็ตกผลึกของปัญหาหลายๆปัญหาที่เราทำเจอมันก็ตัวแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็จบ เอามา ถ่ายทอดให้กับทุกคนฟังในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะครับ ผมจะเล่า ที่มาของ เคสเคสนี้ที่ผมได้เปลี่ยน วิธีการจากการใช้สารควบคู่เดิมมาเป็นวิธีการแบบนี้เนี่ยทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ เหตุผลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเหตุผลต้นเรื่องมันเป็นมันมันมาจากตัว ของหญ้าในกลุ่มตระกูลพวกหนวดปลาดุกพวก เทียนนาพวกปอดนา มันจะขึ้นช่วงหลัง มันจะขึ้นช่วงหลัง แล้วไอ้หญ้าพวกนี้เนี่ย น้ำท่วมมันไม่ตาย นั่นคือปัญหา เราก็มานั่งคิดอีกว่า น้ำท่วมไม่ตายเราจะทำยังไงให้ต้นหญ้ามันมีตำหนิและมีบาดแผล พอช่วงเวลาที่เราคุมเลนเราใส่ยาคุม บวกยาฆ่าไปในขณะนั้นน่ะ ไอ้ส่วนหนึ่งมันตายจริงครับเพื่อนๆเช่นในกลุ่มใบแคบบางชนิดเช่นพวก อะไรอ่ะพวกพุ่มพวงสลางดอกขาวพวกกระดูกไก่อะไรพวกนั้นน่ะนะ แล้วก็พวกยาป้องหินอะไรพวกนั้นน่ะ ตายครับตายนะ แต่ที่นี้ปัญหาคือมันมีหญ้าอยู่บางชนิดครับเพื่อนๆที่ไม่ตาย หญ้าชนิดนั้นก็คือหญ้าตระกูลกกนะอย่างหนวดปลาดุกกก นะแล้วก็ หญ้า ไอเนี่ย ผักปอดนานี่แหละ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราต้องยอมดึงเวลา เพราะปกติแล้วเนี่ยต้นข้าวถ้ามันขึ้นหนึ่งใบแล้วเนี่ย ผมใส่น้ำเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆใส่น้ำเรียบร้อยเลย แต่ที่นี้เนี่ย เรามันจะมาทำงานกับหน้ากับหลังหลายๆรอบอ่ะมันก็ทำให้เราแบบ มันสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายหลายหลายเรื่องด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะต้องมาหวานยาเก็บมันต้องมาฉีดยาเก็บอย่างเงี้ย มันก็มีค่าใช้จ่ายบานปลายมาเยอะ ครับแล้วก็ประสิทธิภาพของการจัดการเนี่ยเมื่อเทียบเท่ากับ วิธีการที่ผมทำอยู่นี่นะมัน มันเทียบกันไม่ได้ มันประหยัดกว่ากันเยอะ แล้วประสิทธิภาพมันดีกว่ากันเยอะ ผมก็เลยเลือกเอาวิธีนี้ นะครับ ส่วนตัวยาสามัญที่เพื่อนๆหลายหลายๆชีวิตนะครับถามผมเข้ามา ถ้าผมไม่ลืมในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้เอาคลิปนี้ไปตัดต่อนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert text ให้ดูเกี่ยวกับยาสามัญสองตัวที่ผมใช้ ในการฉีดพ่นเก็บนะครับว่าผมใช้ยาตัวไหน ทีนี้คำถามต่อ มาจากประโยคที่ผมบอกเล่าต่อไปนี้เนี่ยเพื่อนๆผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนิดหนึ่งว่า วิธีการของแต่ละแต่ละคนนะครับเพื่อนๆนะ มันไม่สามารถ copy กันได้นะครับเพื่อนๆไม่ได้นะครับ มันต้องอาศัยเหตุและปัจจัย ในการพิจารณานะครับ ทำไมเราถึงต้องพูดถึงเรื่องของเหตุและปัจจัยในการพิจารณามันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆยาในกลุ่มที่ผมใช้เนี่ยอย่าง ตัวเก็บล่าสุดเนี่ยนะที่ผมจะขึ้น insert ให้เพื่อนๆดูถ้าผมไม่ลืมนะ มันไปเก่งเรื่องของพวกกกพวกหนวดปลาดุกพวกเทียนนาพวกปอดนายาในกลุ่มพวกใบเลียงคู่ครับเพื่อนๆหรือตระกูลกกอ่ะมันจะไปเก่ง ยากลุ่มนั้นเป็นหลัก ทีนี้ ปัญหา ถ้าคุณก๊อปวิก๊อปปี้วิธีผมไปใช้เลยเนี่ยเพื่อนๆแน่นอนครับ สิ่งที่คุณจะ complain ผมกลับมาก็คือเรื่องอะไรครับ แม่งเอ้ยน้ำท่วมทุ่งพูดอะไรก็ไม่รู้กูลองแล้ว ไม่เคยได้เรื่องไม่เคยได้ผล พูดอะไรของมึงวะ แน่ใจเหรอว่ามึงทำจริงนั่นไงครับ นั่นไงครับคือประเด็นประเด็นของปัญหาเลย เอาเป็นว่าผมยังไม่ขอยิบยก ประเด็นดราม่าหลายๆประเด็นมาคุยในคลิปนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของต้นตอของปัญหาหลายๆปัญหาสะสมมักหมมเกี่ยวกับที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตผม ตั้งแต่ผมทำคอนเทนต์วิดีโอมาเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังสักคลิปนึงคลิปนี้ ก็จะพยายามยุบให้มันสั้นเหลือสักประมาณสักชั่วโมงนึง ใครดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาสาระสำคัญและก็ใจความสำคัญของเรื่องของเนี่ยการผสมเนี่ย มันมันถามแล้วมันไม่สามารถจะไปก๊อปปี้กันได้เพื่อนๆนะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า หญ้าในนาคุณอ่ะพื้นเพอ่ะพื้นฐานเดิมอ่ะอะไรดู กลุ่มไหนใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยว อย่าบอกนะว่าใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยยังแยกไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหยุ่งเลยนะครับคุณทำนามาจนหัวงอกหัวดำแล้วคุณยังตอบไม่ได้แล้วว่าหญ้าชนิดไหนใบเลี้ยงคู่หญ้าชนิดไหนใบเลี้ยงเดี่ยวนี่จบเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็สะท้อนมาถึงเรื่องเรื่องพวกนี้เพื่อนๆผม บางทีก็ถามว่ามีความรู้สึกไหมมีอารมณ์ไหมมีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะมี ทำไมถึงมีอารมณ์คือผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเพื่อนๆนะ แต่ สิ่งที่ผมมีอารมณ์คืออะไรครับมีอารมณ์ย้อนสะท้อนกลับไปถึงพื้นฐานเดิมอ่ะคือแม่งใครวะที่มันปลูกฝังค่านิยมพิษๆให้กับเกษตรกรแบบนี้อ่ะทำให้ แต่ละคนอ่ะหลงไหลได้ปลื้มก็คำว่าเคมีเคมีอ่ะพอเวลาผมทำคอนเทนต์ออกมาแต่ละคอนเทนต์นะ สิ่งที่คุณถามคุณไม่ได้ถามเอาความรู้เลยแต่คุณถามว่ายาอะไรใช้เท่าไหร่ ปุ๋ยอะไรใช้เท่าไหร่ฮอร์โมนอะไรใช้เท่าไหร่ ขอโทษนะครับเพื่อนๆที่ผมไม่ตอบคุณ ทำไมผมถึงไม่ตอบคุณเพราะผมไม่ต้องการทำร้ายคุณโดยตรง คำตอบทุกคำตอบที่ผมตอบมันไม่ใช่ความรู้ และสิ่งที่ผมตอบมันไม่สามารถการันตีได้เลยว่ามันจะเอาไปใช้ในการจัดการและแก้ปัญหาในนาข้าวของคุณได้ อย่าง เต็มประสิทธิภาพหรือได้ผล เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเป็นความรู้ที่ยั่งยืนคือคลิปวิดีโอหลังๆที่ผมพยายามทำให้คุณเห็น คลิปวิดีโอหลังๆที่ผมพยายามไม่พูดถึงเรื่องของปุ๋ยเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของสารเคมี ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพื่อนๆผมขออนุญาตออกนอกเรื่องมาอีกนิดนึง ถ้าคำถามพวกนี้มันได้ผล มันจะมันจะมีคำถามยาวมาจนถึงยุคคุณไหมครับ มันก็จบในยุคพ่อยุคแม่คุณแล้วจริงปะ ยุคปู่ย่าตายายคุณแล้ว แล้วปู่ย่าตายายคุณก็ส่งต่อความรู้ดีๆนั่นน่ะมายังคุณถูกปะ แล้วทำไมคำถามนั้นมันยังตกทอดมาจนถึงรุ่นคุณน่ะเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ใช่ความรู้ที่ยั่งยืนไงครับ คุณลองถามตัวเองสิครับว่าคุณใช้คำถามนี้มาแล้วกี่ครั้ง กับ แต่ละที่ นั่นแหละครับ มันคือต้นตอของปัญหาเลยที่ทำให้คุณ ไม่เคยประสบความสำเร็จในอาชีพนี้เลยครับ ไม่มีทางนะครับเพื่อนๆถ้าตราบใดที่คุณไม่มีความรู้ แล้วผมบอกเสมอว่าไม่มีความรู้อย่ามาทำเกษตร ไม่มีเงินทุนสำรองความผิดพลาดในชีวิตการทำเกษตรมากพออย่ามาทำเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว หายนะเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณแน่ ผมพูดไว้แค่นี้แหละ ก็อยากให้ทุกคนกลับมาพิจารณานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยว่า แล้วรอบนี้ใช้ยาอะไรเก็บเนี่ย อ่าผมอ่ะตอบได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะตอบผมตอบได้ครับแต่ประเด็นคือตอบไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไปก๊อปปี้วิธีผมเอาไปใช้เนี่ยจบเลยโอเคในบริบทนาคุณอาจจะดูเรื่องหนวดปลาดุกเรื่องกกเรื่อง เทียนนาพ่อปอดนา อ่ะอันนี้มันตรงกันใช่ไหมก็จะมีคนกลุ่มนี้แหละที่ประสบความสำเร็จในการใช้แนวทางเราแต่คนในกลุ่มที่หญ้ามันดุในแบบอื่นกลุ่มอื่น มันก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการเอาวิธีการของเราไปใช้ ดังนั้นการถามว่า รอบนี้ใช้ยาอะไร ผมว่ามันไม่ใช่คำตอบนะครับเพื่อนๆไม่ใช่คำตอบเลย คุณควรจะ เปิดประเด็นกับคำถามของคุณว่า ในนาผม รอบนี้ หญ้ากลุ่มนี้กลุ่มนี้เยอะผมควรจะใช้ยาอะไร คุณควรจะถามแบบนี้ คุณไม่ควรจะถามเราว่า รอบนี้ผมใช้ยาอะไรเก็บ อันนี้ผิดครับ ผิด ต่อให้คุณรู้ว่าเราใช้ยาอะไรเก็บมันก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณเข้าใจไหม ดังนั้นอยากให้คุณเข้าใจในเจตนาของเราด้วยว่า บางครั้งดูเหมือนอย่างเราไม่แคร์ไม่สนใจไม่ ไม่ไม่หมายคุณอะแต่จริงๆเราเราแคร์คุณมากนะครับ เพราะเหตุผลที่เราแคร์คุณมากเลยครับเราถึงต้องทำแบบนี้ วันนี้คุณไม่เข้าใจเราไม่เป็นไรแต่วันหน้า คุณจะเข้าใจว่าเราแคร์และเป็นห่วงคุณจากใจจริงเลย เพราะถ้าเกิดเราแซงนะครับเพื่อนๆเราก็จะตอบแบบเอาใจคุณอะ แต่นี่ไม่ครับ อะไรที่เราตอบแล้วมันกลับไปเป็นพิษเป็นโทษเป็นภัยกับชีวิตคุณเราจะไม่ตอบ ไม่ใช่เราไม่รู้นะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเราไม่อยากมอมเมาสิ่งพิษๆให้กับคุณแล้วเราไม่อยากจะปลูกฝังความพิษๆแบบเนี้ย ให้กับคุณอีกต่อไปเราอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลง กลุ่มพวกคุณเนี่ย ให้หันมาเข้าใจแล้วเอาใจใส่กับความรู้จริงๆจังๆโดยที่ไม่ได้เอาชีวิตไปผูกติดหรือยึดติดอยู่กับ ปุ๋ยกับยากับสารเคมีเป็นหลัก ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในเจตนาของเรา กับคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับว่า หลักการถามว่ารอบนี้เราใช้ยาอะไรเนี่ยเราจะเอาวิธีการของเราเนี่ยไปใช้เนี่ย แบบนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆอ่า ก็ฝากไว้ ย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่าสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราจะใช้กรณีเก็บอย่างเงี้ย เราควรจะใช้ยาอะไรเพราะในนาเรามียากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้นี่อ่าถ้าแบบนี้โอเคตรงประเด็นเลยแล้วเราตอบได้ตรงประเด็นเลยแล้วคุณก็เอาไปใช้ได้อย่างตรงประเด็น นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เราใช้เวลากี่วันโดยรวมๆเฉลี่ยเนี่ย ที่เราจะฉีดยาเก็บแล้วก็ใส่น้ำเพื่อนๆครับ ขอได้ไหมครับเพื่อนๆผมขอนิดนึงได้ไหมครับ ขอเอา เอา หลักการของคำว่านับวันนับเดือนนับปีในการทำเกษตรเนี่ย เอาออกไปจากหัวก่อนเลย ทำไมเราถึงให้เอานิยามของสิ่งพวกนี้เอาออกไปจากหัว ก็ไอเพราะพวกไอสิ่งพวกนี้ไงครับเพื่อนๆมันทำให้เกิดปัญหา เกิดปัญหาตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหมครับเพื่อนๆครับ สมมุติว่า หลักการพื้นฐานที่คุณได้ยินมาบอกว่าเจ็ดวันฉีดยาเก็บยาฆ่า เพื่อนๆครับ ข้าวบางช่วงบางเวลาเจ็ดวันนี้ แต่กอแล้วนะครับเพื่อนๆผมพูดไม่ผิดนะครับ ข้าวบางชนิดเจ็ดวันแต่กอแล้วแล้วผมถามนิดนึงครับเพื่อนๆจะทันเวลาอีกไหม หญ้าบางชนิดสูงท่วมข้าวไปแล้วจะทันเวลาอีกไหม ฉะนั้นเรา มันไม่ถูกนะครับกับการจะมาอธิบายว่าเท่านั้นวันต้องใส่ปุ๋ยเท่านั้นวันต้องฉีดยาเท่านั้นท่านเท่านี้วันต้องใส่น้ำเนี่ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ใช่มืออาชีพ มันเป็นคำพูดไม่ใช่มืออาชีพ มืออาชีพเขาจะดู ความเป็นจริงของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเป็นหลักในการพิจารณา เขาไม่ดู เขาไม่ดูทฤษฎีครับ แต่เขาดูการปฏิบัติเขาดูผลประจักษ์ของสิ่งที่ตัวเองทำ เป็นหลักมากกว่า ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าพิจารณานะครับต้นข้าว นะว่า ถ้ามันมีหนึ่งใบเนี่ยเก็บได้เลยนะพ่นเก็บได้เลยสังเกตมันจะกี่วันไม่ต้องไปสนใจมันดูว่าถ้าข้าวเริ่มมีหนึ่งใบ ฉีดยาเก็บเลยครับเพื่อนๆนะ พ่นยาเก็บเลย หลังจากพ่นยาเก็บประมาณสองวัน อัดน้ำเลยครับ ไอการอัดน้ำเนี่ย ไอ้นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนตีความผิดมากๆเลย ผมเข้าใจเพื่อนๆโลกของคอนเทนต์อะคอนเทนต์ก็คือการทำให้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งมันเป็นกระแสแล้วมันทำให้คนติดตามทำให้คนสนใจทำให้คนมามาดูเยอะ แต่ก็บางทีคนทำคอนเทนต์น่ะควรจะนึกถึงผลกระทบ กับภูมิปัญญาของผู้เสพบ้าง เพราะพื้นฐานคนเสพคอนเทนต์เนี่ยมันไม่เท่ากัน คุณควรเข้าใจตรงนี้ด้วย ฉะนั้นการให้รายละเอียดในเนื้อหาของคอนเทนต์น่ะควรจะให้มันรอบคอบนิดนึง เพราะอะไรครับเพราะบางคนเอาไปตีความผิดอ่ะ ไปใช้คำว่าข้าวใต้น้ำข้าวใต้น้ำมันคือมันไม่ถูกนะครับเพื่อนๆไม่ถูกอ่ะไม่รู้ไม่รู้จะพูดเพื่อ เพื่ออะไรอ่ะขนาดผมทำเองอ่ะแล้วผมคือผมเป็น ผมกล้าพูดได้เลยผมแทบจะเป็นคนที่บุกเบิกเรื่องนี้เลยแต่ด้วยซ้ำ ผมยังไม่พูดเลยข้าวใต้น้ำ ไม่รู้ใครมันแม่งปากดีเอาเรื่องนี้ไปพูดแบบแม่งแล้วคนอ่ะมันปัญญามันไม่เท่ากันอ่ะ บางคนมันฟังแวบเดียวมันเข้าใจบางคนมันมันไม่มีประสบการณ์ฟังอย่างนี้ก็จบเลยแล้วไปทำข้าวเสียหาย แล้วผมก็ถูกคอมเพลนเยอะเลย ว่าใส่น้ำท่วมแล้วข้าวตาย ข้าวเน่า แล้วกูหมายความว่าข้าวกูหมายความว่าข้าวทำข้าวใต้น้ำสมัยล่ะนะ กูไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลยมึงไปฟังใครมานะ แล้วมึงดูคลิปกูจบไหมน่ะ กูหมายความว่า เวลาใส่น้ำรอบแรกเนี่ย ต้นข้าวยังเล็กอยู่อ่ะ มึงค่อยๆอัดจากที่ลึกเนี่ย ถึงมันจะท่วมบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่มึงเอาลึกเป็นเกณฑ์ก่อนมึงอย่าที่เอาอย่าเที่ยวเอา อัดน้ำเอาที่สูงเป็นเกณฑ์ กูพูดเสมอในคลิป หลายๆคลิปที่กูทำอ่ะ มึงเอาไปตีความผิดหมดเลยอ่ะคำพูดกูมึงผิดเพี้ยนหมดเลยไม่ไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ แล้วมัน มันก็เป็นคอมเพลนกลับมาหากูทีหลังแล้วมันก็กลายเป็นปัญหากับตัวกูเลยว่า ไปแนะนำคนทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เข้าใจ เข้าใจ ปัญหาคือเวลามึงไปเอาไปพูดต่อๆกันไปอ่ะไม่ว่ามึงจะเอาคอนเทนต์กูไปพูดต่อๆไปอีกเป็นคอนเทนต์มึงอ่ะมึงต้องเข้าใจด้วยว่าพื้นฐานปัญญามนุษย์มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมึงต้องให้คำจำกัดความก็คำว่าข้าวใต้น้ำของมึงด้วยว่ามันคืออะไร ไม่ใช่มึงอัดเป็นทะเลสาบ เน่านะครับผมบอกก่อนนะ เน่าไม่มีเหลือนะครับอย่าทำแบบนั้นนะเข้าใจให้มันตกผลึกอย่างถ่องแท้ก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน ผมก็ตั้งใจว่าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องแค่ สารคุมสารกำจัดเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงพ่นอย่างนั้นทำไมถึงไม่พ่นอย่างนี้ แต่มันเป็นผลพวง ผมเลยพูดเนื้อหาตรงนี้ยาวมาถึงขั้นนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยกันแล้วกันถ้ามันทำให้ทุกคนไม่สบายใจ